สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Deadpool สาม กันดีกว่า ก็เรียกได้ว่ามาพูดกันถึงเรื่องราวเนื้อเรื่องที่มันหลุดออกมานะครับผมแล้วก็รวมไปถึง cameo ต่างๆ ที่น่าจะออกมาในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยหนังก็ได้เปิดกล้องเริ่มถ่ายทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับผมจากวงในอ่ะตอนแรกเขาบอกว่าจะถ่ายเสร็จเนี่ยตอนสิ้นเดือนนี้เลย แต่มันก็แบบเฮ้ยมันจะเร็วไปหรือเปล่าข่าวใหม่ออกมาเนี่ยนะครับผมคาดว่า Deadpool สามเนี่ยจะถ่ายเสร็จทั้งหมดนะในช่วงเดือนกันยานะครับผมหรือว่า September นั่นเองก็ยังมีเวลาถ่ายอยู่อีกหลายเดือนเนาะก็เนี่ยมีทั้งกรกฎาสิงหาแล้วก็กันยาเลยมีเวลาถ่ายอีกประมาณ สาม เดือนเต็มๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในตอนแรกที่เขาบอกว่า Deadpool จะถ่ายแป๊บเดียวเสร็จทำให้แฟนๆหลายๆคนเนี่ยกังวลใจนะครับผมว่าอาจจะมีการเอา footage ต่างๆมา reuse อีก เพราะว่าหนัง Deadpool เรื่องนี้เองจากที่เรารู้กันมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีความเกี่ยวข้องไปกับหนังในจักรวาล X-Men ของ Fox กันเนาะก็จะมีตัวละคร X-Men อะไรกลับมา แล้วก็อาจจะมีการเอาฉากจากหนังพวกนั้นเนี่ยเอากลับมาใช้ใหม่ ตรงนี้เองแฟนๆก็รู้สึกว่าอยากจะให้มันมีฉากใหม่ๆนะครับแล้วพอเราได้รู้ว่าอ๋อมันไม่ได้ถ่ายจบในเดือนกรกฎานี้นะแต่มันไปถ่ายจบในเดือนกันยาต่างหากก็มีเวลาถ่ายอีกเยอะก็ทำให้แฟนๆเนี่ยดูจะวางใจได้ ถึงแม้ว่าการ reuse ฉากเนี่ยอาจจะมีใช้มาบ้างก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะครับที่นี้เองเนี่ยนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยเขาเก็งเนื้อเรื่องของ Deadpool ภาค สาม เอาไว้ว่ายังไงกันบ้างนะครับจากข้อมูลที่หลุดออกมาเรื่อยๆเนี่ยก็มีการพูดถึง ที วี เอ การพูดถึง Multiverse แล้วก็การพูดถึง Miss Minute ถูกไหมแล้วที่นี้เองเนี่ยมันจะเชื่อม Deadpool มาได้ยังไงกัน จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับผมมันมีจุดหนึ่งที่สามารถเชื่อมได้ง่ายมากเลย แล้วเขาก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องราวตรงนั้นอย่างแน่นอน นั่นก็คือตอนจบของ Deadpool ภาค สอง เองเนี่ย Deadpool ได้ท่องไปยังไทม์ไลน์ต่างๆ และได้แก้ไขไทม์ไลน์ต่างๆ ทั้งหมดนั่นเองนะครับนั่นทำให้จักรวาลเนี่ยพังทลายออกมาเกิดทางแยกกลายเป็นจักรวาลใหม่ความเป็นจริงใหม่ขึ้นมา และจักรวาล Fox เนี่ยมันไม่สมควรเป็นแบบนั้นถูกไหมครับ อย่าง Deadpool เนี่ยไปฆ่าตัวเองในหนัง Wolverine Origin อย่างเงี้ยแล้วก็มีการบอกว่าอีกหน่อยนะ เดี๋ยวจะมีการชวนตัวของโลแกนเนี่ยไปทำหนังด้วยเอออย่าลืมแบบมาทำหนังด้วยกันมาอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับผมมันก็ถ้ามองกันตามแบบแกะในตอนหนัง Deadpool สองอ่ะมันก็เป็นอะไรที่ขำขันเฉยๆถูกปะแต่ถ้าเราเอามาทำให้มัน make sense เนี่ยนะครับผมมันก็คือการที่ Deadpool ไปท่อง Multiverse แล้วก็ไปแก้ไขไทม์ไลน์ต่างๆทำให้มันเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาทำให้มันมีจักรวาลใหม่ที่มันไม่ควรจะมีอยู่ และนั่นแหละก็จะทำให้ ที วี เอ นั้นต้องเข้ามาจัดการกับเรื่องนี้ ในตอนแรกเนี่ยนะครับผมจากรายงานข่าวเขาได้บอกว่า Deadpool เนี่ยจะต้องถูก prune นะต้องถูกกำจัด แต่ Deadpool เนี่ยนะครับก็ได้ทำข้อตกลงกับ ที วี เอ ว่าตัวของเขาเองเนี่ยจะร่วมทำงานกับ ที วี เอ ในการที่จะแก้ไขไทม์ไลน์ต่างๆ ที่มันผิดเพี้ยนและมันพังทลายไปหมด ซึ่งก็คือไทม์ไลน์ของจักรวาลหนังฮีโร่ของ X-Men ทาง Fox อะเนาะ Deadpool ก็จะต้องมาไล่ไปตามหนังเรื่องเก่าๆต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น X-Men ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยทำให้เกิดการผจญภัยใน multiverse ของ Deadpool ขึ้น ในการผจญภัยครั้งนี้เองเนี่ย Deadpool จะได้ไปเจอกับวูล์ฟเวอรีนนะครับแล้วก็จะไปร่วมทางกันนะครับผมโดยที่ว่าในระหว่างการร่วมทางเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคู่กัดอะถึงแม้ว่าจะสู้ไปด้วยกันเนี่ยนะครับแต่ก็มีการสู้กันเองมีการเถียงกันเองอยู่ตลอดเวลาสไตล์แบบเป็นเหมือนคู่รักคู่แค้นอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็มีข่าวออกมาว่า Deadpool เนี่ยจะไปยังจักรวาลหนึ่งซึ่งก็คือจักรวาลของ X-Men นั่นแหละแต่หลังจากสิ่งที่เขาได้ก่อในไทม์ไลน์ออกไปจนไทม์ไลน์เนี่ยมันพังทลายถูกไหมจนมันกลายเป็นจักรวาลที่เนื้อเรื่องมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้มันจะมีจักรวาลที่แมกนีโตเนี่ยกลายเป็นผู้คุมโลกด้วยนะครับก็คือเหมือนทาง mutant เนี่ยชนะมนุษย์อะไรแบบนี้แล้วก็ต้องมีการไปไล่ฆ่าไปไล่เปลี่ยนเหตุการณ์ต่างๆนอกจากเรื่องของแมกนีโตแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีข่าวว่าตัวของเบนอัฟเฟล็กนั้นจะมาอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วยเบนอัฟเฟล็กหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันแบทแมนไม่ใช่หรือไงกันว่าแบทแมนจาก ดี ซี อี ยู เนี่ยแต่จริงๆนะครับผมเบนอัฟเฟล็กเนี่ยเคยเล่นเป็น Daredevil มาแล้วนะครับก็จะเป็น Daredevil ยุคเก่านะไม่ได้เหมือน Daredevil ยุคใหม่แต่เนี้ยเขาก็เหมือนมาเป็น cameo นะครับผมแล้วก็นอกจากตัวของเบนอัฟเฟล็กเองเนี่ยนะครับหลายๆคนก็พูดคาดเดากันไว้ว่าอาจจะมีการนำตัวละครของ Fox เนี่ยกลับมาให้หมดเลยอย่างตัวของ Fantastic Four อย่างเงี้ยก็จะเอา Fantastic Four รุ่นเก่ามาด้วยเหมือนกันซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราอาจจะได้เห็นตัวของ Steve Rogers มากลายเป็น Human Torch ถูกป่ะเพราะว่าตัวของ Chris Evans เองเนี่ยก็เล่นเป็น Human Torch ในเวอร์ชั่นของ Fox ที่เป็นแบบ Fantastic Four เคยออกมาเมื่อนานมาแล้วนะครับก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ถ้าไม่ได้มาก็อาจจะมาแค่แบบตัวของ Reed Richards อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับต่อจากนั้นมีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับข่าวที่มันออกมาเกี่ยวกับ Deadpool สาม อีกอย่างที่เรา mention ไปก่อนหน้านี้เนี่ยจากข่าวออกมานะจะมีการเปลี่ยนแปลงของจักรวาลถูกไหมกลับกลายเป็นว่าแมกนีโตเนี่ยกลายเป็นผู้คุมโลก mutant สามารถเอาชนะมนุษย์ได้และในข่าวตอนนี้ที่มันอัปเดตเพิ่มขึ้นมานะครับเขาได้มีรายละเอียดของจักรวาลนั้นเอามาเล่าเพิ่มเติมแต่อันนี้ก็ฟังหูไว้หูก่อนละกันในตอนที่มันออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นจริงแบบนั้นนะครับผมแต่เรื่องราวเนี่ยจะเป็นประมาณว่าตัวของแมกนีโตเองได้คุมโลกถูกไหมเป็นเหมือนแบบพระราชาของโลกเลยนะครับโดยโลกที่แมกนีโตอยู่เนี่ยจะมี mutant อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับผมก็คือแมกนีโตสามารถหาทางในการที่จะปลูกยีน mutant ในตัวทุกคนที่มียีน mutant ออกมาได้ทำให้ประชากร mutant เนี่ยก็มีมากมายมหาศาลมากๆและอีกรายละเอียดสำคัญก็คือไอจักรวาลที่แมกนีโตเป็นผู้คุมนี้เนี่ยนะครับผมมันจะมีความเชื่อมโยงเหมือนเป็นไทม์ไลน์ที่มาชนกันกับไทม์ไลน์ของ MCU หลักนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยไทม์ไลน์ที่มันแยกออกมาจาก MCU หลักก็มาเจอกับไทม์ไลน์ที่แยกออกมาของทาง Fox ถูกไหมถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยแปลว่า Avenger ก็ต้องมีตัวตนอยู่ในจักรวาลนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเราอาจจะได้เห็นอาจจะมาชิมลางนิดๆหน่อยๆทำให้เราอยากดูในอนาคตถึงอีเวนต์ใหญ่อย่าง Avenger ปะทะ X-Men นะครับในจักรวาลแยกออกมานี้เนี่ยอาจจะมีกันมาแบบเป็นออเดิร์ฟออเดิร์ฟยั่วน้ำลายไปก่อนแต่อันนี้อาจจะไม่ได้ออกมาเป็นฉากต่อสู้ก็ได้นะหรือไม่ก็เป็นฉากแบบ flashback สักหน่อยนึง หรืออ่ะอย่างน้อยๆเลยเนี่ยอาจจะเป็นการ mention หรือเปล่าแบบแมกนิโตพูดว่าอ๋อพวกอเวนเจอร์อะไรแบบนี้หรอจัดการไปหมดแล้วอะไรแบบนี้ อาจจะไม่ได้แบบว่าโชว์กันแบบโอ้โหเป็น full scale ของการต่อสู้ไปเลยอะเนาะจากนั้นมันมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ Deadpool สาม อีก นอกจากเรื่องที่พูดไปเนี่ยก็จะมีข่าวลือของ cameo ต่างๆนะครับอย่างที่รู้มาว่าเราจะได้เห็นทีม X-Men อย่างแน่นอนถูกไหมทีม X-Men เนี่ยก็จะกลับกลับกันมานะครับทีม X-Men จากจักรวาล Fox อะไรแบบนี้ แล้วก็มีเรื่องราวของ Gambit นะครับผมที่เขาบอกว่าตัวของ Channing Tatum เนี่ยจะได้มารับเป็นบทของ Gambit ในเรื่องนี้นะครับแต่ตรงนี้เองยังไม่ได้ confirm แต่โดยรวมเนี่ยตัวละครหลักๆก็คงจะเน้นไปที่ทาง X-Men นั่นแหละอาจจะมี cameo ที่เป็นเหมือน fan service อย่างตัวของ Daredevil Ben Affleck หรือว่าจะเป็นเหมือนพวก Fantastic Four จากจักรวาล Fox อะไรแบบนี้นะที่มาได้นะครับแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ต้องมี cameo พวกนั้นเยอะก็ได้นะสำหรับผมเองอ่ะเพราะมีแค่ Deadpool ไปท่อง multiverse แล้วก็ได้ตัวของ Hugh Jackman กลับมาเป็น Wolverine อ่ะผมคิดว่าอันเนี้ยก็แบบมากพอแล้วเลยครับผมคือพูดตรงๆนะว่าฟังกันมาจากข่าวลือหรือว่าเอาจากข้อมูลที่ confirm แล้วเนี่ยแค่ข้อมูลที่ confirm แล้วอะเราก็อยากดูหนังเรื่องนี้มากๆแล้ว คือจะบอกว่าไม่คาดหวังได้ไหมตอบเลยว่าไม่ได้เลยนะครับตัวของผมเนี่ยคาดหวังไปแล้วอย่างน้อยๆเนี่ยหนังเรื่องนี้ขอสัก แปดจุดห้า คะแนนได้ไหมเอาเป็นขั้นต่ำเลย คือไปดูในโรงเนี่ยตั้งตั้งเกณฑ์คะแนนไว้แล้วว่าต่ำสุดของ Deadpool สามเนี่ยต้องเป็น แปดจุดห้า นะครับจะต่ำกว่านี้ไม่ได้เลย ถ้า สิบ ได้เนี่ยยิ่งดีเลยนะครับท่านผู้ชมคาดหวังกับหนังเรื่องนี้ไว้อะไรยังไงบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย และนี่ก็คืออัปเดตทั้งหมดของหนัง Deadpool สาม ในตอนนี้ที่มันได้มีข้อมูลออกมานะครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะรีบทำคลิปออกมาให้นะครับผมช่วงนี้เองเนี่ยก็พยายามกำลังกลับมาสร้างวินัยในตัวเองอยู่นะครับแล้วก็พยายามปรับคลิปให้มันยาวขึ้นให้มีเนื้อหามากขึ้น ให้น่าสนใจมากขึ้นด้วยอยากให้เราปรับปรุงอะไรยังไงตรงไหนก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย วันนี้ยังไงลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ